เปิดฟรีที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สามนะครับผมคุณเปิดได้กันบ้างหรือเปล่าอ่ะผมถามหน่อยนะครับผม <laughs> นายมาวะ <laughs>
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับแน่นอนฮะ <laughs> ไม่ตกเลยมาถึงก็ไม่ตกเลยนะมาถึงซีรีส์เปิดฟรีรัวๆสานฝันกันเช่นเคยนะครับช่วงนี้มีกิจกรรมเปิดฟรีให้เราได้ลุ้นกันเนี่ยผมนี่ยิ้มแก้มปริเสมอเลยนะครับผมเนาะ ไอ ดี อื่นๆของเรานะครับผมเราก็จะได้ลุ้นตัวมาเสริมทัพหน่อยนะครับผมเอ่อไม่ใช่แค่ ไอ ดี ที่แบบใช้ทองเติมไปหรือมีทองนะเออมันก็ทำให้เราได้มีส่วนร่วมในการลุ้นสนุกกันไปเรื่อยๆนะครับแพ็คที่แล้วอ่ะผมลืมเปิด ไอ ดี พี ซี ไปนะครับผมแพ็คนี้เอ่อคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตเริ่มต้นที่ ไอ ดี พี ซี เลยแล้วกันนะครับผมนี่ฮะอ่า พี ซี เนี่ยผมมีแค่ ไอ ดี เดียวนะครับผมเนาะนี่ก็จะมีแพ็คเอ่อวันพฤหัสที่ผมยังไม่ได้เปิดนะแพ็คซิโก้นะครับก็เดี๋ยวเปิด ไอ ดี นี้นะเฉพาะ ไอ ดี นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเปิดสามเลยนะครับผมเอ๊ะเหมือนจะมีการอัปเดตเอ่อภาษาไทยให้แล้วใช่ไหมในในใน store เอ้ยใน พี ซี Steam Console นะครับอันนี้ผมเล่นใน พี ซี นะก็คือผ่าน Steam นะครับมันจะมี พี ซี เนี่ยมันจะมี Windows นะครับก็คือโหลดผ่าน Windows นะเอ่อกับเอ่อโหลดผ่าน Steam นะครับผมไม่เหมือนกันกิจกรรมบางอย่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะโดยเฉพาะเรื่องราคาทองเรื่องของแพ็คอะไรต่างๆนานานะครับผมอ่ะเอ่อถ้าเป็น ไอ ดี พี ซี นี้นะครับผมขอใช้คีย์บอร์ดแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เสียบจอยเล่นมานานแล้วนะครับ <laughs> ลืมไปแล้ว <laughs> เอาไว้ไหนไม่รู้หาไม่เจอแต่ย้ายอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปที่ซิโก้ย้อนหลังนิดนึงย้อนหลังนิดนึงนะเฉพาะ ไอ ดี นี้นะครับย้อนหลังนิดนึงนะครับผมขอซิโก้เลยจ้า ว้าซิโก้หน่อยนะจ้า ว้าเฮือเฮือ คือไปหนึ่งกระปุกที่ผมชอบมากกับ พี ซี มันสามารถที่จะ เลือกเสียงที่จะแสดงออกมาได้เป็นแบบ stream นะครับผมสตรีมเมอร์นะก็คือ เนี่ยเสียงเอฟเฟกต์ตอนเปิดอะเสียงเพลงตอนเปิดมันจะมีนะครับแต่เราสามารถปิดเสียง background ได้แต่ใน mobile มันปิดไม่ได้ไงนะผมก็เลยต้องปิดเสียงดนตรีด้วยนะครับผมเนาะอ่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยไฮไลท์ของวันจันทร์นะครับก็จะมี เอฟ ซี Champions League ใช่ป่ะ Elite นะครับผมซึ่งจะมีเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับผมเป็น best curler นะครับตัวเดียวตัวแรกของเราที่เป็นนักเตะไทยนะครับแล้วอยู่ในแพ็คของ เอฟ ซี ด้วยไม่ใช่แพ็คไทยลีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับผมแล้วก็หมอปลาฟาบินโยได้ข่าวว่าค่าพลังเกมรับนี่มันโหดจริงเหรอโหดจัดเลยนะแล้วเป็น booster สีฟ้าด้วยนะคือไม่ต้องไม่ต้องเป็น booster สีส้มสีทองนะเออที่จะต้องแบบจัดทีมจากลีกนุ้งลีกนี้เพื่อให้ค่าพลังสูงนะครับอันนี้คือเหมือนเอาไปเล่นแบบสากลได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็คนี้ก็อย่ามองข้ามนะครับมีตัวที่น่าสนใจอย่างฟาบินโยและถ้าเราเป็นคนไทยก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมผมอยากลองเหมือนกันเอ้ยศุภณัฏฐ์นี่ momentum dribbling เหรอ เอ้ยในแอปขึ้นผิดเหรอวะทุกคน เพราะวันนั้นผมเห็นในแอปว่ามันเป็น Blitz Curler นะเฮ้ยมันเป็น Momentum Dribbling เหรอเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็น Blitz Curler มาตั้งแต่วันพฤหัสนะเฮ้ยแล้วผมหรือว่าผมจำผิดหรือยังไงวะหรือในแอปลุงมันผิดวะใช่ไหมเหมือนมันมี bug โลโก้อะไรด้วยนะครับในช่วงวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เลยเอ้ยผมจำเป็นผมเห็น Blitz Curler นะแต่ Blitz Curler อีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วแต่ว่าของศุภณัฏฐ์เป็น Momentum Dribbling เฉยเลยเฮ้ยแล้วผมจำผิดหรือว่ามันแอปมันผิดว่าก่อนหน้านี้นะไม่เอาวันนี้นะตอนนี้แอปอาจจะถูกแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้คุ้นๆว่ามันเป็น Blitz Curler ในใครมาแย้งผมหน่อยนะแต่ตอนนี้ Blitz Curler อยู่ตัวนี้นะครับผมยูกิโซมะนะฮะก็คือ Blitz Curler นะครับเออหรือผมจำผิดวะตอนแรกเห็นเหมือนศุภณัฏฐ์มีสอง skill นะ <laughs> ในแอปอะนะแต่ของจริงเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะหรือผมจำผิดขออภัยนะครับผมปะใดๆก็แล้วแต่ครับก็ยังอยากได้อยู่ดีนะครับผมขอหมอปลาฟาบินโยครับศุภณัฏฐ์มาหมอปลาศุภณัฏฐ์ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งเลย ซี เอฟ สีขาว พูดมากเอาเกลือไปกินเลย โอ้โห อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แพ็คสุดท้ายครับของไอดีนี้นะของไอดีนี้นะฮะ ขออิเนสต้า ขออิเนสต้าหน่อยนะครับแพ็คสากลได้ใช้แน่ๆนะอิเนสต้ายาย่ามา อิเนสต้ายาย่าจ้า โอ้เกลือสามปุกเลยว่ะสามแพ็คเลยว่ะ โอ้โห เออจะชอบเสียงเพลงมากโอเคครับไปเราไปเข้าสู่ ไอ ดี Mobile กันดีกว่าไป พี ซี นี้ไม่ได้มานานมากแล้วนะครับมาลุ้นที่ mobile ต่อแล้วกันนะครับผมรัวๆเช่นเคยนะครับรัวๆสานฝันจ้า แพ็กซิโก้ก็ไม่ได้ก็ไม่โดนนะครับแพ็คนี้รอบนี้เนี่ยสองแพ็คมันต้องได้มันต้องโดนบ้างได้วะใช่ปะมันต้องมีสักแพ็คใดแพ็คหนึ่งแล้วครับ อ่ะไปที่ เอฟ ซี ครับ แชมเปี้ยนลีกฮึบฮึบ อาร์ บี โอ้ยเกลือไปหนึ่งปุกนะครับผมแล้วก็มาที่แพ็คนี้แพ็คนี้ถ้าถามว่าอยากได้ใครนะครับผมเรียงลำดับผมอยากได้อิเนสตายายาตูเร่นะครับผมเรียงกันมา มากูตีด้วยก็ได้หรือใครก็ได้สักตัวหนึ่งเสริมทัพครับปึ้ง ซี บี เขียวๆกันไป เฮือ จริงๆอิเนสตากับกูตีเนี่ยผมได้ไปแล้วนะครับผมที่เปิดวันวันแรกเลยนะครับใช้ทองเปิดได้ไปแล้วนะครับผมแต่ ไอ ดี ที่เหลือที่จะเปิดวันเนี้ยก็มาเป็นการเสริมทัพนะครับผมซึ่งเอ่อถ้าได้แบบฟรีๆมันก็ทำให้สานฝันได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ที่สองนี้นะครับผมเป็น lucky นะครับผม lucky นะ ไอ ดี lucky นะครับผมเปิดได้ดีมากนะครับแต่พอขึ้นภาคยี่สิบหกนี้ไม่ค่อยได้เลย <laughs> มีหลาย ไอ ดี ที่แบบดวงดีในภาคเก่าแต่พอเปลี่ยนภาคแล้วแบบเกลือ <laughs> เอ้ยอ่ะอีกทีนึงครับขออิเนสตาเสริมทัพหน่อยจ้า cancel หนึ่ง cancel สอง ไปเลย ตูเล่อิเนสตา กลางรับ เสื้อน้ำเงินเกลือ เวลา ไอ ดี ไหนนะมีทองครบเก้าร้อยนี่ผมนี่คันมือมากทุกคนอยากกดสักครั้งหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่ว่าแพ็คไหนมานะพอเห็นเข้าพอเข้าไปปุ๊บนะเฮ้ยทองมีเหลือว่ะนะก็ผมว่าเป็นหลายคนนะครับผมเก็บทองไม่ค่อยอยู่นะฮะผมก็เหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็ต้องอดใจไว้นะครับเพราะว่าจะได้ร่วมสนุกได้ตลอดรอดฝั่งนะครับผมเนาะแต่ถ้ามันจะสนุกมากกว่านั้นนะขอให้เปิดได้สักหน่อยหนึ่งนะจ้า เปิดฟรีรอบนี้ไม่ค่อยได้เลยว่ะเฮ้ยหวังว่าคลิปนี้คงจะไม่ผิดหวังนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้บ้างนะจ๊ะฮึบ อะไรวะ ทำใจให้สงบนะครับเวลามันได้นะสังเกตคือเราไม่ค่อยรู้ตัวเอ้ยเมื่อกี้ผมเปิดครบป่ะวะมันต้องเปิดสองแพ็คนะเมื่อกี้ผมเปิดครบป่ะน่าจะครบเนาะเออถ้าไม่ครบยังไงก็ทักได้นะครับ <laughs> ผมจะได้ไปเปิดย้อนหลังนะ คอมเมนต์ทักได้ว่าพี่พี่ลืม ไอ ดี นี้ ไอ ดี นั้นนะครับผมแท็กเวลาไว้ด้วยก็ได้นะครับ ศุภณัฏฐ์มา โอ้โห อย่าเกลือนะเว้ยคลิปนี้อย่าเกลือนะเว้ยขอสักตัวหนึ่งอิเนียสต้ามา ไม่มาว่ะ เล่นตัวจริงเลย ขอร้องนะคลิปนี้ <laughs> รอบนี้อย่าเกลือนะที่ผ่านมานี่คือแบบว่าไม่ค่อยได้อะบอกเลยอาจจะได้บ้างหยุมหยิมหยุมหยิมนะครับผมเนาะแต่เรียกว่าเกลือนั่นแหละแต่คลิปเนี้ยคือคือเข้าใจว่าเปิดฟรี ไอ ดี ละครั้งนะครับแต่ว่าผมก็เปิดหลาย ไอ ดี มันแล้วมันก็รัวๆแล้วมันก็เยอะขนาดเนี้ยมันไม่ได้ใช่เหรอวะนี่ผมไม่ได้รี ไอ ดี เลยนะผมคิดว่าผมจะรี ไอ ดี เหมือนตอนแรกอะผมอยากจะรีอิเนสต้านะแต่ว่าเปิดได้แล้วไงก็เลยไม่รีนะครับผมเนาะ อ่ะแต่ตัว ของไทยศุภณัฏฐ์นี่ก็อยากได้ไงอยากลองเหมือนกันนะครับอือหือค่าพลังก็สวยเหมือนกันนะครับฟิมิโนหมายถึงว่าศุภณัฏฐ์นะไม่ใช่ฟิมิโน <laughs> มาขอแล้วตัวเถอะ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นเปิดจากข้างนอกบ้างดีกว่าเอออันนี้เราเปิดจากข้างนอกเลยนะครับผมนี่ไม่ต้องกดเข้าไป เปิดตรงนี้เลย เพื่อมันจะดวงดีขึ้นพื้นแดงๆสีขาวๆเกลือๆไปโอเค มันน่าหยุดหงิดเหลือเกินทำไมไม่ได้สักทีวะเปิดข้างนอกเปิดข้างนอกเปิดข้างนอกเออข้างนอกก็เปิดได้เหมือนกันตรงนี้นะเออ หนึ่งสองสามไป อย่าลีลาฮึบโอ้โห ไฮไลท์ยังไม่มาสักตัวเลยนะเอาอีกแล้ว มาเวนี้อีกแล้วคือแทนที่จะลุ้น epic มาลุ้นไฮไลท์เฉย Cause I feel so right มาหน่อยสักครับผม กลายเป็นลุ้นลุ้นลุ้นไฮไลท์ใช่ไหมเดี๋ยวดูว่าจะได้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดหรือเปล่านะในแพ็ค เอฟ ซี นี่คือมีลินการ์ดร่างร่างไฮไลท์ด้วยนะครับ โอ้ยอย่าว่าแต่ Showtime epic เลยเนี่ย ไฮไลท์ยังไม่ได้เลย แต่ก็ตัวนึงอะตู้มมากลางจอเนี่ยตู้มมากลางจอเนี่ย มันก็หงุดหงิดเหมือนกันมันก็ท้อเหมือนกันนะเนี่ย ฟาบินโยก็ได้ ศุภณัฏฐ์ก็ได้ หรือบิสเคอร์เลอร์ของญี่ปุ่นก็ได้ ใครก็ได้สักตัวหนึ่งให้แบบแสงมันสาดหน้าผมหน่อยสักหน่อยแสงสีอ่ะ ไม่ใช่เอาแต่แสงขาวมาสาดฮึบ เนี่ย ฮู้ ฮู้ คูลิบาลีอะดิ ตูเล่ยายา มา เฮ้ย โอ้ย อะไรขนาดนี้วะ ยายาตูเล่อันเดสอิเนสตารีวิวไปแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงก่อนรีวิวหรือหลังรีวิวนะครับ ผมก็ไปติดตามได้ที่ช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมเนาะยายาตูเล่รีวิวไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ไปรับชมกันได้เด้อฝากผลงานด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามช่องบอมสกี้รีวิวไปกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อาจจะแยกคอนเทนต์ไปนะครับ แต่บางทีก็อาจจะมีรีวิวในช่องนี้บ้างนะครับผมสลับกันไปขึ้นอยู่กับจังหวะนี่แหละ ผมทำอันไหนเสร็จยังไงนะครับน้อยมาวะ สุพนัทมา อาร์ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อาริฟ <laughs> อ๋อ อะไรวะเนี่ย อินเดียปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ อันนี้คือนักเตะอินโดนีเซียใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะวะมาเลเซียมาเลเซียนักเตะมาเลเซียนะครับนี่เออเอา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 ดีกว่าไม่ได้วะได้ได้ได้มาโอเคโอเคนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งอ่า จะมีไหมถ้าเกิดว่า ไอ ดี หนึ่งได้ฟรีสองแพ็คเลยอ่ะมีนะเมื่อก่อนมีคนแบบส่งส่งแชทมาให้นะครับผมส่งมาให้แชทเออผมเปิดแบบมีแบบเปิดฟรีอย่างเงี้ยสองแพ็คแล้วเขาได้ฟรีทั้งสองแพ็คเลยอ่ะมีนะมีนะคนโชคดีแบบนั้นจะเป็นผมบ้างไหมแม่ไม่เป็นว่ะ <laughs> แพ็คเดียวก็ยากแสนยากแล้วโอ้โห นับหนึ่งก็ต้องนับสองเนี่ยวะเหลือแพ็คเออเหลือแพ็คสากลเหลือแพ็คสากลนะครับผม Spanish League midfielder ขอสักตัวหนึ่งเถอะตูเร่มา ฮึบอันนี้ ไอ ดี lucky สองเนี่ย <laughs> รอบนี้ไม่ lucky เลยอันไหนที่แบบ ไอ ดี ดี ไอ ดี ดวงดีเก่าๆภาคเก่านี่คือพอมาเป็นภาคใหม่ปุ๊บเงียบกิ๊บ <laughs> เหมือนมันถูก reset ดวงอ่ะเออ มาให้ผมดีใจอีกสักรอบได้หรือไม่ไม่รู้จะเปิดอันไหนก่อนมันมีค่าเท่ากันแหละเนาะอยู่ที่ดวง นะอยู่ๆจะพูดไปบ่นไปจะมันจะแตกก็แตกนะครับผมเออหลุยส์อะไรเมื่อกี้เนี่ยแต่อยากได้ฟาบินโญมานะผมว่าฟาบินโญน่าจะใช้กับทีมหลักได้แบบลุ้นลุ้นอ่ะได้ลุ้นต้องลองว่ะพูดไม่ถูกอ่ะคือเห็นแค่ stat บางทีก็ Standard Player Ticket อืมไอไอเมนูเนี่ยนะมันหายคือแทบไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่ด้วยนะครับบางทีเนี่ยอะไรที่เป็นข้อจำอะไรที่เป็นแบบว่าไม่ค่อยแบบให้ความสำคัญกันเท่าไหร่นักเนี่ยผมว่า เกมน่าจะเอาอะไรไปใส่แทนที่หรือยังไงเนาะไอ้นี่เป็นตั๋วแบบการ์ด standard อ่ะกูทุกวันนี้การ์ด standard นี่คือแทบจะไม่ได้ถูกใช้อยู่แล้วเพราะว่าเริ่มเล่นใหม่มามันก็มีการ์ดให้ลงไฮไลท์แจกอยู่แล้วอ่ะถูกป่ะการ์ด standard นี่คือจะเอามาเป็นเศษ booster ก็ไม่ได้อีกอ่ะผมว่ามันต้องมีการประยุกต์หน่อยนะมันมีการยกห้องเครื่องหน่อยนะการ์ด standard ให้มันมีคุณค่าหน่อยนะเอออ่ะพูดไปก็เท่านั้นแหละ <laughs> เก็บไว้คิดเก็บไว้คิดในภาคหน้านะครับอืม standard ชื่อก็ต้องบอกนะครับมาตรฐานใช่ป่ะมาตรฐานมาตรฐานเกินไปขอหน่อยดีวะวู้อะไรวะไม่ให้สักอันฮู้ทำใจสงบครับกิจกรรมเปิดฟรีแบบนี้ก็เดี๋ยวนะสัปดาห์นี้แล้วก็น่าจะอีกสองสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์วะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีต่อเนื่องกันประมาณ สี่ห้า สัปดาห์นะ สี่สัปดาห์สี่สัปดาห์เอออันนี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่สามป่าวะสามหรือสองวะเนี่ยขอให้ได้ขอให้โดนนะจ้าโอ้โหนายจ๋าไม่มาเลยแอนโทนีกิจกรรมดิวาลีแคมเปญหรือว่าดิปาลีแคมเปญนะครับผมก็จะมี chance เดียวเปิดฟรีเนี่ยสี่สัปดาห์วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือสัปดาห์ที่สามและเหลือสัปดาห์หน้าสัปดาห์เดียวนะครับก็มาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นแพ็คอะไรนะขอให้เป็นแพ็คเป็นตัว meta นะสำหรับใครที่แบบคิดว่าจะเริ่มเล่นใหม่หรือว่าสร้าง ไอ ดี ใหม่เนี่ยแนะนำรี ไอ ดี ช่วงนี้นะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดคุณอยากได้อิเนสตาอย่างนี้คุณก็ไปรีนะเปิดจนได้อิเนสตาแล้วค่อยผูก ไอ ดี นะครับแล้วก็เอาเอาเป็นตัวแบกสร้างทีมคุณได้นะครับช่วงนี้มันจะรีง่ายนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเปิดฟรีคุณต้องไปเล่นเก็บหนึ่งร้อยทองนะครับเพื่อจะรี ไอ ดี มันจะยากหน่อยนะครับถ้าแบบนี้มันช่วงนี้มันมันง่ายนะครับถ้าเกิดคุณโดนใจนักเตะสักใครคนหนึ่งในช่วงนี้นะครับเนาะแต่อิเนสตาตอนแรกผมคิดว่าจะรีเหมือนกันนะอิเนสตาเพราะว่าชอบส่วนตัวนะครับผมแต่ว่าก็พอดีว่าเปิดได้แล้วนะครับผมใช้ทองเปิดได้แล้วก็เลยไม่ได้รีนะครับอืมไปเฮ้ยศุภณัฏฐ์ปะไม่ใช่ตกใจศุภณัฏฐ์เริ่มปีกปีกขวาเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์พุมันต้องพุที่ออกมาจากพื้นดินมันต้องแบบสีๆหน่อยนะครับผมอิเนสตามาพื้นแดงเนี่ยพื้นแดงประตูพื้นแดงประตูอยู่เงี้ยเอาหน่อยเอาหน่อยศุภณัฏฐ์ตอนแรกมีแววว่ามันต้องแบบมีลุ้นว่ามีโอกาสได้บ้างนะแล้วเปิดไปเปิดมาปุ๊บรู้สึกว่าความรู้สึกมันลดล้อน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับคิดว่าจะต้องได้เล่นบ้างแหละเฮ้ยและตัว standard ก็มาแต่ประตูประตูประตูเนี่ยเปิดฟรีที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สามนะครับผมคุณเปิดได้กันบ้างหรือเปล่าอ่ะผมถามหน่อยนะครับผม <laughs> คอมเมนต์กันได้นะเฮียเฮียเฮ้ยโอ้ไฮไลท์ก็ยังดีวะ
Okay.
ลินการ์ดปะเนี่ยอ๋อแบ็คขวาไม่ใช่ละ <laughs> นึกว่าเป็นลินการ์ดซากาอิครับผมอันนี้ก็ได้ลินการ์ดมาใส่ทีมแมนยูได้นะเว้ยเฮ้ยเออ อาร์ บี เหมือนกันด้วยนะอือหือ ถ้าตัดภาพมาที่ผมนะก็ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปสานฝันเปิดฟรีรัวๆเป็นประจำก็จะทราบดีนะครับผมมันก็จะมีทั้งได้บ้างไม่ได้บ้างนะเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับผมเป็นกาชาเนาะบางคลิปก็อาจจะได้กลุ่มกิ่มกลุ่มกิ่มนิดนึงนะครับผมบางคลิปก็อาจจะไม่ได้เลยก็มีนะเฮ้อมันก็ไม่ได้เฟกไงเอาข้อเท็จจริงมาให้ดูเลยนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ใช่แค่ว่าเอาเฉพาะตอนที่ได้มาให้ดูถูกป่ะแต่คลิปนี้ได้ไปแล้วนะเออแต่อยากได้อีกอยากได้แพ็ค epic อะ Showtime ได้ไปแล้วนะครับอยากได้อีกอะ อ่ะขอศุภณัฏฐ์หน่อยโอ้โห อยากได้ epic อ่ะอยากได้ epic อ่ะอยากได้เนสอิเนสตาอิเนสตาไม่ใช่เนสตานะอิเนสตานะครับผมมา อาจจะกุย ไม่ได้ว่ะ หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่พวก ไอ ดี Challenge ของผมนะครับผมแต่ก็ขอเปิดให้ได้ก่อนแล้วกันนะถ้าได้ก็จะเอาไปใส่ทีมว่าเป็น ไอ ดี ไหนนะครับผมผมว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะครับเนาะขอให้ได้ก่อนเถอะถ้าไม่ได้ก็จะเงียบๆไว้ <laughs> เฮ้ย โอ้ยสงสัยจะไม่ได้เล่นว่าศุภณัฏฐ์เนี่ย อะไรวะ ขอเน้นๆหน่อยนะ อิเนียสตา ยายาโอ้โห อะไรวะ ทำไมมันแข่งงี้ไม่ออกที เมื่อไหร่จะได้เฮเนี่ยเฮเป็นรอบเดียวเองอะขอเฮอีกก็ได้เป่า ลองกดเข้าไปดูข้างในบ้างเด้เออตืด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 แล้วก็ กดข้างนอกบ้างไป เฮ้ย โอ้โห ไม่มีสีสันไม่มีอะไรเลย ไฮลงไฮไลท์ไม่พอเลยไวกัสไอ epic อ่ะอืมอันนี้ยังมี Showtime มีไฮไลท์มาบ้างนะร้อยตัวไงโอกาสมันก็จะมากกว่านะครับร้อยตัวกับร้อยห้าสิบตัว อันนี้อันนี้เมสซี่บอกไปเลยหมายถึงว่าไอดีเมสซี่นะ ศุภณัฏฐ์มาเล่นกับเมสซี่หน่อยแล้ว อาร์ เอ็ม เอฟ อะตำแหน่งอะใช่ ศุภณัฏฐ์เนี่ยตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะเฮ้ยริยาดมาเลสว่ะมาเนี่ยใช่ปะเนี่ยศุภณัฏฐ์เอ้ย แอล เอ็ม เอฟ นี่ว่ะศุภณัฏฐ์ แอล เอ็ม เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ เออ แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมหรือว่าจะเป็นอินเนสตาที่มาเล่นกับเมสซี่วะหรือยาตูเล่นะ เฮ้ยจะว่าไปพวก ไอ ดี เมสซี่ ไอ ดี เนย์มาร์ผมเนี่ยก็จะมีขาดตำแหน่งกลางรับนะดีไม่ดีผมอาจจะเอาทองมาเปิดหาตูเล่นะครับใช่ปะถ้าไม่ได้ตูเล่ก็อาจจะได้ลุ้นอินเนสตามันก็ยังดีเว้ยน่าสนน่าสนน่าคิดน่าคิด ไอ ดี พวกนี้ผมก็จะลุ้นเยอะนิดนึงนะครับเพราะมันเป็น challenge สายฟรีนะครับที่ไม่ได้เติมเลยสักบาทสาม ไอ ดี นะนะแต่ว่าทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะมีปนกันนะทั้ง ไอ ดี เติม ไอ ดี ไม่เติมนะครับปนๆกันไปนะครับผมอันนี้โรนัลโดครับอันนี้คือ challenge ฟรีเหมือนกันนะครับผมขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยนะ มาเอาฟาบินโญมาเล่นกับโรนัลโดเด้ๆอะไรวะ เออแล้วก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะขาดตำแหน่งกลางรับนะครับถ้าได้ฟาบินโญมาก็ดีนะถ้าได้ยายาตูเล่มายิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมแต่จะได้แค่ตัวหรือเปล่านะครับ เพียง โอ้ยอะไรวะหงุดหงิดแล้ว ไอ ดี challenge ผมแทบไม่ได้เลยเปิดฟรีอะไรพวกเนี้ย นับถอยหลังแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ได้ไปตัวนึงละอะ ถึงแม้จะเป็นตัวที่แบบ เอาเหอะ อะ ต้องใช้คำว่าดีกว่าไม่ได้แต่จะดีมากจะได้เพิ่มเฮ้ย ทุกครั้งที่มันโหลดนานนี่ผมเสียวมากนะเฮ้ยอันนี้ไฮไลท์หรือว่า standard วะเนี่ยทำไมมันซื้อสีม่วงวะ อ๋อไฮไลท์เด้
Okay.
ซากาอิเฮ้ยผมได้ไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ยใช่ไหมผมได้ไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ได้ได้อีกรอบหนึ่งแต่อันเนี้ยยังไม่ได้ไฮไลท์เลยแพ็ค epic เนี่ย นี่คือไม่ได้เปิดตามล่า epic เนี่ยเปิดตามล่าไฮไลท์เอาแค่ไฮไลท์ก็ยังไม่ได้เลยโถ อันนี้เป็น ไอ ดี แมนยูนะทองหมดเกลี้ยงนะครับเหลือสองร้อยนะครับแต่ว่าเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวตัวแมนยูมาอีก เฮ้ย จะหมดแล้วทุกคนเลย ไอ ดี จะหมดแล้วเฮ้ย เอฟ ซี เฮ้ย ท้อแล้วเปิดยิ่งท้อแล้วเนี่ย นับสามนะครับผมถอยหลังนะฮะสาม ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ที่สามนะครับเปรี้ยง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 เฮ้ย โอ้โหตกใจนึกว่าศุภณัฏฐ์อะ เฮ้ยศุภณัฏฐ์มา บุรีรัมย์เฮ้ย เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาว่ะ เฮ้ย ว่าแต่หน้าไม่เหมือน <laughs> เฮ้ย เอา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 ในที่สุดก็ได้เว้ยขอจับลงทีมหน่อยนะ ขอใส่ทีมหน่อยนะจ้านี่มาคืออยู่กับไอดีลูมินิเก้ผมเลยเนี่ยเฮ้ยสงสัยต้องเปลี่ยนแผนแล้วว่ะถ้าแบบนี้ต้องใส่ต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะจ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คร่าวๆไปก่อนใส่คร่าวๆไปก่อนนะฮะใส่คร่าวๆไปก่อนบางคนอยากรู้ค่าพลังนะครับอืมดูค่าพลังเท่าไหร่นะครับปึ้งเข้าไป เออร้อยสองนักเตะไทยร้อยสองแล้วไม่ต้อง boost สีทองไม่ต้อง boost สีส้มด้วยนะครับร้อยสองแบบยังไม่ได้ใส่ booster ด้วยนะจ้าใส่ booster จะเท่าไหร่หนอ Prolific Winger นะครับผมนี่ดูของบอลเลี้ยงบอลครับปื้บปื้บ momentum dribbling ด้วยนะครับปึ้งปึ้งสายผิวก็ใส่ผิว speed เก้าสิบห้า speed ต้นเก้าสิบแปดเอาดิเตะลองเตะแรงแปดสิบหกนะครับ balance เก้าสิบแปดโอ้สายคล่องสายคล่องเสียดายตอนแรกผมนึกว่าเป็นเป็นเป็นบิสเคอร์เลอร์ด้วยนะนี่ momentum dribbling นะครับผมโอ้โหอยากให้รีวิวหรือเปล่าครับถ้าอยากให้รีวิวคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะกดเก้า <laughs> กดหนึ่ง <laughs> โอ้ได้ไปแล้วหนึ่งตัวอ่านับตึงนับตึงจะนับใช้หลังสามไอดีนะครับผมเนาะขออีกตัวนึงเด้ ขออีกตัวนึงเด้ไอดี epic หน่อยเด้ฮึบ นึกว่าจะได้ไอดีนี้ด้วยเอ้ยหุ้ยได้สุนัขแล้ว นับสองนับสองนับย้อนหลังย้อนหลังนะครับผมอีกสอง ไอ ดี นะจ้าเออแต่ว่าแพ็ค เอฟ ซี นี่ผมได้ไปสองตัวเลยนะแต่แพ็ค Epic นี้ยังไม่ได้เลยแพ็ค Showtime ได้ไปแล้วขนาดนี้ขนาดไหน แบ็คขวามาอีกแล้วขยันมาจังแบ็คขวาเนี่ยขอแพ็ค epic ตัวนี้กูตีก็ได้อะ ฮึบ ซี บี เกลือ ไปเข้าสู่ ไอ ดี สุดท้ายดีกว่า ไอ ดี สุดท้ายนะครับทิ้งทวนหน่อยนะครับผมแพ็ค epic ไม่ได้แต่ก็ตัวไฮไลท์ก็ไม่ได้เลยนะฮะขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยแพ็คนี้นะเฮ้ย สรุปคือไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหมแพ็คเนี้ย โซโลมอนไหนวะนะโอ้อะ ขอฟาบินโยแถมหน่อยเด้ไม่ให้เลยอะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะฮะเปิดฟรีมาแล้วหลายแพ็คนะครับในสัปดาห์ที่สามนี้นะครับผมได้ใครกันบ้างนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงหรือยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามช่อง bomzaghi4 รีวิวนะครับเดี๋ยวรีวิวนักเตะใหม่ๆก็อยู่ในช่องนั้นรวมถึงอาจจะเป็นศุภณัฏฐ์ด้วยนะครับแล้วก็อิเนียสต้านะครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be.